สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ริชาร์ดดันอดีตกองหลังชาวไอร์แลนด์และกัปตันทีมแมนซิตี้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูล แทบจะไม่ต้องมีความเป็นกังวลเลยเกี่ยวกับการหายไปของอลิสันเบเกอร์จากอาการบาดเจ็บเพราะควีวินเคเลเฮอร์จะแทนที่เขาได้เป็นอย่างดีเมื่อผมดูควีวินเคเลเฮอร์ลงเล่นผมไม่เห็นความแตกต่างระหว่างเขากับอลิสวอนเบเกอร์เลยด้วยซ้ำ เขามีความสามารถอย่างมาก และสามารถที่จะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งให้กับสโมสรได้ด้วยซ้ำและแน่นอนว่าสำหรับที่นั่นลิเวอร์พูลเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้และนั่นจึงจำเป็นอย่างมากที่เขาจะต้องย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์เพื่อหาเวลาลงเล่นฟุตบอลอย่างสม่ำเสมอไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเก่งพอที่จะเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงให้กับทีมใดก็ได้อยู่แล้วเมื่อพวกเขาลิเวอร์พูลได้ทำการเซ็นสัญญากับจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูจากบาเลนเซียซึ่งจะเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าดังนั้นนับเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับเคเลเฮอร์เพราะโอกาสของเขาจะไม่มีอยู่ในทีมอีกต่อไปแล้วเรดบูลตั้งคล็อป หัวหน้าฝ่ายฟุตบอลเจอเกนคล็อปจะเข้ารับหน้าที่หัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกให้กับเรดบูลพร้อมเงื่อนไขยกเลิกสัญญาได้ในทันทีเมื่อมีข้อเสนอจากทีมชาติเยอรมนีเข้ามากุนซือเฮฟวี่เมทัลจะเริ่มงานกับเรดบูลกรุ๊ปในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า และได้เซ็นสัญญายาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นอกจากนี้คล็อปยังสามารถออกจากตำแหน่งงานดังกล่าวได้ในทันทีเพื่อเข้ารับงานเฮดโค้ชของทีมชาติเยอรมนีได้ในอนาคตโดยมีความเป็นไปได้ว่า เขาจะผู้จัดการทีมคนต่อไปต่อจากยูเลียนนาเกลมันตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปคล็อปจะให้คำแนะนำแก่ทีมเรดบูลทุกทีมไลซิกซาบวกนิวยอร์กและอื่นๆในเรื่องของการโค้ชปรัชญาการเล่นการพัฒนาทักษะการคว้าตัวนักเตะและโค้ชที่มีความสามารถและอื่นๆโดยการแต่งตั้งคล็อปในครั้งในเป็นความตั้งใจของโอลิเวอร์มินสลาฟ ซี อี โอ ของเรดบูลที่จะยกระดับองค์กรของพวกเขา ลิเวอร์พูลตั้งราคาขายวาตารุเอนโดสุดถูกแค่ สิบสาม ล้านปอนด์โดยมีทั้งอิปสวิชทาวน์ฟูแล่มและวูฟกำลังจับจ้องแบบตาไม่กระพริบสโมสรลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ในเวลานี้ได้ถูกเปิดเผยว่ากำลังเตรียมการปล่อยตัววาตารุเอนโดกองกลางตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยหลังมีรายงานว่ากองกลางอชาวญี่ปุ่นรายนี้ไม่ได้เป็นที่ต้องการของอาเน่ซาลอตอีกต่อไปแล้ว และกุนซือรายนี้ก็เป็นผู้อนุมัติด้วยตัวเองให้สโมสรลิเวอร์พูลเร่งทำการปล่อยตัวผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้คว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งกองกลางรายใหม่ ที่มีอายุน้อยเข้าสู่ทีมแทนที่ของตัวเขาในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เช่นเดียวกันโดยตามรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลยินดีที่จะปล่อยให้วาตารุเอนโดออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ โดยที่กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้แทบอไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามในทีมของอาร์เนอร์สล็อตเท่าไรนักในฤดูกาลนี้และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นได้ตั้งราคาขายนักเตะรายนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย โดยลิเวอร์พูลนั้นยินดีรับฟังข้อเสนอจากทีมที่สนใจในราคาหรือ สิบสาม ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆ เมื่อเทียบกับความสามารถของเขาที่แสดงออกมาให้กับทุกคนได้เห็นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยในตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรอิปสวิชทาวน์ ฟูแล่มและวูฟนั้นล้วนแต่เป็นทีมที่กำลังแสดงความสนใจในตัวของวาตารุเอนโดเป็นอย่างมาก และพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวจำนวน สิบสาม ล้านปอนด์ให้กับทางลิเวอร์พูล เช่นเดียวกันทั้งสามทีมดังนั้น จึงเชื่อได้ว่าอนาคตของวาตารุเอนโดกับลิเวอร์พูลนั้น น่าจะเหลือเพียงแค่ช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เท่านั้น และคาดว่าวาตารุเอนโดก็กำลังถูกบังคับ ให้ต้องย้ายออกจากทีมแม้ว่าตัวของเขานั้น จะเคยออกมายืนยันว่าพร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อที่จะยึดตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงกลับคืนมาอีกครั้งแต่สำหรับในตอนนี้เชื่อได้ว่าตัวของวาตารุ เอนโดนั้นไม่น่าที่จะมีอนาคตกับลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วนั่นเอง แน่นอนว่าการที่ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะปล่อยตัววาตารุเอนโดในวัย สามสิบเอ็ด ปีออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ก็เพราะว่าอาเน่ สล็อตนั้นได้ทำการค้นพบกองกลางชุดที่ดีที่สุดของเขาเป็นเรียบร้อยแล้ว โดยประกอบไปด้วยอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ไรอัน กราเวนเบิร์ต และโดมินิก โซบอสไล ดังนั้นจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่วาตารุเอนโดจะสามารถสอดแทรกเข้ามาเป็นผู้เล่นตัวจริง ได้เว้นแต่ว่าไรอัน กราเวนเบิร์ตที่เล่นในตำแหน่งเดียวกันกับตัวเขานั้น จะได้รับบาดเจ็บ และต้องพักยาว ซึ่งเรื่องนี้ถือได้ว่าไม่น่าเป็นไปได้นั่นเอง ดังนั้นทางเลือกเดียวของวาตารุเอนโดที่เป็นไปได้มากที่สุด ในตอนนี้ก็คือการตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย เพราะตัวของเขานั้นก็น่าจะรู้ดีว่าไม่ได้เป็นที่ต้องการของลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามทางด้านนักของเอียนดอยนักกล่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคยืนยันลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะปล่อยตัววาตารุเอนโดออกจากทีมไปในช่วงเดือนมกราคมนี้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาในทำนองที่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาในการปล่อยตัวเอนโดออกจากทีมไปในหากว่าพอวกเขาได้รับข้อเสนอข้อเสนอ สิบสองจุดหก ถึง สิบหกจุดแปด ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายรอบที่สองในหน้าหนาวนี้แต่ล่าสุดนักข่าววงในของสโมสรลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยแล้วว่าหงส์แดงจะไม่ขายเอนโดออกจากทีมไปไหนแน่นอนในกลางฤดูกาลแบบนี้และอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทอ นีมก็ยังคงมองว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมเช่นเดียวกัน จอห์นบาร์แนแฟนหงส์อย่ากโกรธสโมสรสมอนหากต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับเทรนต์ ฟานได และโมซาลาห์ไม่สำเร็จ เพราะเรื่องนี้ต้องไปโทษนักเตะไม่ใช่สโมสรจอห์นบาร์นอดีตดาวเตะระดับตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลได้ออกมาเรียกร้องไปยังแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าวิพากษ์วิจารณ์สโมสร ถ้าหากว่าพวกเขาอาจจะได้เห็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และเวอร์จิลฟานไดย้ายออกจากเมอร์ซีไซด์ในช่วงซัมเมอร์หน้า เนื่องจากไม่สามารถตกลงเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรได้เป็นผลสำเร็จและถ้าหากแฟนบอลจะโทษเรื่องนี้ก็ให้ไปโทษที่ตัวนักเตะมากกว่าว่าเพราะอะไรพวกเขาถึงไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่มากกว่าการออกมากล่าวโทษสโมสรแบบนี้โดยจอห์นบาร์นถือเป็นอดีตตำนานสโมสรอีกรายที่ออกมากดดันเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของผู้เล่นแกนหลักสโมสรอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเวอร์จิลฟานไดผ่านบทสัมภาษณ์ทางช่อง Talk Sport โดยตัวของเขานั้นยืนยันว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับผู้เล่นทั้งสามรายนี้ถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในรายของโมฮัมเหม็ดซาลาและเวอร์จิลฟานไดที่ทั้งคู่มีอายุเกิน สามสิบ ปีแล้ว ดังนั้นการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กัวพวกเขานั้น ทางสโมสร มีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาหลายๆ ส่วนมาประกอบกันได้วยอ แน่นอนว่าสัญญาฉบับใหม่บางเรื่องนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวนักเตะไม่ชอบใจเท่าไรนักก็เป็นไปได้ ใช่ ตอนนี้ผมกำลังอยากที่จะขอร้องแฟนๆลิเวอร์พูลทกคนว่าอย่าวิจารณ์สโมสร และไปกดดันนักเตะเหล่านั้น ผมเห็นโพสต์ในโซเชียลหลายโพสต์ของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ออกมาโจมตีไปที่สโมสรว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้น ขาดความทะเยอทะยานในการที่อยากจะประสบความสำเร็จ เพราะจนป่านนี้ทางสโมสร ยังไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับโมฮัมเหม็ดซาลา เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และเวอร์จิลฟานไดได้เสียทีจนทำให้ในตอนนี้เกิดกระแสข่าวลือออกมาว่า นักเตะทั้งสามรายนี้ อาจจะกำลังเตรียมที่จะอำลาสโมสร ไปแบบฟรีค่าตัวในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ผมเชื่อว่าไม่มีสโมสรไหนหรอกที่ไม่อยากจะรั้งตัวผู้เล่นที่ดีที่สุด และเป็นแกนหลักของทีมให้อยู่ค้าแข้งกับบอทีมต่อไปให้ได้นานที่สุด ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับพวกเขาผมเชื่อว่าการที่จนถึงตอนนี้ทางสโมสร ยังไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับใครได้เลยนั้นน่าจะมาจากการเจรจาที่ไม่ลงตัวมากกว่า ดังนั้นถ้าแฟนบอลจะโทษใครแล้วละก็ผมมองว่าแฟนบอลเหล่านั้น ควรไปโทษที่ตัวนักเตะมากกว่าที่ยื่นข้อเสนอที่เป็นความต้องการที่สูง จนเกินไปจนสโมสร ไม่สามารถมอบให้ได้นั้น ถึงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องมากกว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้ตัวของผมนั้นยังคงอยากเห็นทั้งโมฮัมเหม็ดซาลา เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และเวอร์จิลฟานไดได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ และอยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไป ในฤดูกาลหน้าแต่ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้ว ทั้งสามคนจะเลือกย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวนั้น ผมจะไม่โทษอะไรสโมสรเลย เพราะผมเชื่อว่าสโมสรได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตัวนักเตะนั้นต้องการมันก็แค่นั้นเอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ